วันนี้มาทำไข่พะโล้กันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือเม็ดไปสักกำมือหนึ่งนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้จะต้ม 90 ฟองนะคะ 3 แผง เพราะว่าจะต้องเอาไปขายที่ร้านข้าวแกงนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลย ที่เราใส่ตอนน้ำเดือดเพราะจะทำให้ไข่เราสุกด้านนอกแล้วเวลาแกะมันจะง่าย ใส่เกลือก็ทำให้เปลือกร่อนง่ายแกะง่ายขึ้นค่ะ ต้มไปจนไข่สุกนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าสุกเมื่อไหร่ก็ลองตักออกมาแล้วลองมาเคาะดูนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ 15 นาทีก็น่าจะสุกแล้วล่ะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เหตุผลที่เราใส่ไข่ตอนน้ำเดือด เพราะว่าเราจะทำให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางแล้วไข่ขาวสุกก่อน พอใส่ขาวสุกก่อนปุ๊บมันก็จะหุ้มไข่แดงเอาไว้ จะทำให้แกะง่าย ถ้าเกิดเราใส่ตอนน้ำเย็นไข่แดงมันก็จะลอยขึ้นมาด้านบน แล้วมันก็จะมาติดกับเปลือกไข่นะคะ แล้วมันก็ทำให้เปลือกไข่ขาวตรงนั้นนะมันก็จะบาง เวลาเราแกะมันก็จะลอกไข่ออกมาแล้วก็จะไข่แดงก็จะโผล่แล้วมันก็จะทำให้ มันไม่สวยนะคะ ไข่แดงก็จะโผล่ออกมาบางทีต้มไปแล้วไข่แดงก็จะหลุดออกมาจากไข่ขาวค่ะ ก็จะหลุดออกมาเลย มันก็จะไม่ดีนะคะ ก็เลยต้องใส่ตอนน้ำเดือด พอไข่ขาวสะดุ้งสุกก่อนปุ๊บไข่แดงก็หุ้มไข่แดงเอาไว้ ไข่แดงก็จะไม่หลุดลอกออกมานะคะ ตอนนี้ไข่ก็สุกดีแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าก็เลยเอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ ป้าขอแนะนำอีกหน่อยนะคะ ถ้าเวลาซื้อไข่อย่าซื้อไข่ที่เป็นเปลือกบางนะคะ ถ้าเปลือกบางตอนเราใส่ไปในน้ำร้อนเนี่ยมันจะแตกหมดเลยนะคะ ถ้าไข่ที่ดีเนี่ยควรจะเปลือกหนา ถ้าเราจะซื้อก็แมคโครเลยนะ แมคโครนี่จะเปลือกหนา แต่ในตลาดบางเจ้าก็จะเปลือกบางมากๆ จับนี่แบบจะแตกแล้ว แค่จับก็จะแตกแล้ว แบบนั้นใช้ไม่ได้นะคะ สำหรับต้มพะโล้ใช้แบบนั้นไม่ได้ ถ้าใส่ลงไปนี่แตกหมดเลยเวลาน้ำเดือด ก็ดูไข่ดีๆนะคะ เลือกไข่มาเอามาต้มด้วยค่ะ เลือกเปลือกที่มันหนาๆหน่อย ตอนนี้ก็แกะไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่สวยทุกลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยแบบนี้เลย ไข่แดงก็จะไม่โผล่ลอดออกมา ถ้าเราใส่น้ำจนท่วม น้ำตอนต้มจะต้องท่วมไข่นะคะ ถ้าไม่ท่วมมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แบบจะมีอยู่อันนี้อย่างนี้ค่ะ ลูกนี้คงอยู่ด้านบน และตรงก้นเขานี่ จะน้ำจะไม่ท่วมนะคะ ก็จะเลยเป็นแบบเนี้ย พอไข่ขาวก็จะไหลลงมา พอไข่ขาวไหลลงมาปุ๊บ ไข่แดงก็จะโผล่ออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาต้มน้ำต้องท่วมไข่นะคะ และน้ำก็ต้องร้อนด้วยค่ะ ต้องใส่ตอนน้ำร้อน ถ้าใส่น้ำไม่ร้อนมันก็จะโผล่มาแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็จะทำให้หลุดออกมาจากไข่ขาวนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับการต้มไข่นะคะ เดี๋ยวไปต้มกันค่ะ มาปรุงน้ำพะโล้กันค่ะ ตอนนี้ก็เอาไข่ใส่ไปในหม้อแล้วนะคะ 90 ฟอง เติมน้ำ 3 ขวดค่ะ ขวดใหญ่แบบนี้นะคะ น้ำดื่ม แบบนี้ค่ะ ขวด 1.5 ลิตรเนี่ย 3 ขวดใส่ลงไปเลย แล้วก็ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว อันนี้นะคะ ครึ่งกิโลค่ะ ใช้น้ำตาลครึ่งกิโล ใช้เกลือ 2 ช้อน เกลือ 2 ช้อนนะ เกลือป่น 2 ช้อน แล้วก็จะใช้ผงปรุงรส 2 ช้อน นี่นะคะ ผงปรุงรส นี่ค่ะ รสไก่ อร่อยชัวร์ ป้าจะใช้สูตรนี้ตลอด เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ซีอิ๊วดำก็กะให้สีมันออกประมาณ แบบนี้ไม่ต้องเข้มมาก เพราะว่าตอนที่เราเคี่ยวไฟไปปุ๊บ เดี๋ยวมันพอน้ำมันแห้งลงไปสีมันก็จะเข้มขึ้น ใส่อบเชยคั่วกับ โป๊ยกั๊กนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คั่วไฟแล้วนะคะ มันจะได้เพิ่มความหอม ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือป่นลงไปเลย 2 ช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยครึ่งกิโลค่ะ ใส่ยาก เดี๋ยวก่อนนะ มือถือ โทรศัพท์ไว้เดี๋ยว แนะนำให้ใช้เตาถ่านนะคะ เพราะการ ต้มพะโล้นี่มันใช้เวลานาน 4-5 ชั่วโมง ถ้าใช้แก๊สคงเปลืองแน่ แก๊สแพง ใส่ไฟประมาณนี้นะ ใส่ถ่านไปประมาณนี้ เต็มเตาแบบเนี้ย ก็ถุงหนึ่งประมาณ 10 บาท ก็ใส่ไปหมดถุงนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเอาหม้อแกงมา เอ้ย หม้อต้มพะโล้มาตั้งนะคะ ตั้งไฟไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็รอจนกว่าเขาจะเดือดค่ะ ถ้าเขาเดือดแล้ว เครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วเราค่อยมาชิมรอบแรกดูกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน เดี๋ยวก็รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ เพื่อให้เขาร้อนเร็วๆนะคะ ตอนนี้พะโล้ของเราก็เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะชิมน้ำดูก่อนนะคะ รสชาติดี หวานพอดีเลย ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ รสชาติโอเคแล้ว หวานนำ เค็มนิดเดียวเองนิดหน่อย อันนี้ตอนเคี่ยวนี่ต้องให้หวานนำก่อนนะ อย่าให้เค็มตะแรงไปนะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวจนกว่าน้ำมันจะงวดลงมา ต้องให้รสมันออกหวานก่อน หวานเข้าไปในเนื้อของไข่นะคะ เดี๋ยวพอเรามันเสร็จแล้ว ถ่านดับแล้วอะไรจบแล้วเรามาชิมอีกรอบนึง แล้วเราค่อยปรับรสชาติของน้ำดูอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยจนกว่าไฟจะดับไปนะคะ ตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ ถ้าไฟเขาแรงประมาณนี้นะคะ น้ำเดือดแรงอย่างนี้ไม่ต้องปิดฝานะคะ เปิดฝาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะล้นค่ะ เพราะว่าไฟเขาแรงมากเลยตอนนี้ ตอนนี้ไฟกำลังแรงเขาก็เดือดแรงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเดือดเบาๆแล้วไฟอ่อนลงแล้วก็ค่อยปิดฝาค่ะ ไข่พะโล้ของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติหน่อยนะคะ หวานค่ะ หวานนำ แต่เดี๋ยวขอเติมผงปรุงรสเข้าไปอีกหน่อยนะคะ เข้าไปอีก1ช้อน 2ช้อน ให้เขามีรสกลมกล่อมกว่านี้อีกนิดนึง อันนี้เขาออกนำหวานไป โอเคค่ะ อันนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ หวานนำ เค็มนิดๆ กลมกล่อมพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูจัดเสิร์ฟนะคะ ไข่พะโล้ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับไข่พะโล้ ร้านข้าวแกง 25 บาทนะคะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ